ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสมาดูว่าดวงของท่านวันนี้ วิถีชีวิตของท่านในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือไม่มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นชีวิตที่รุ่ง โรจน์ <laughs> รุ่งเรืองมากๆนะครับรุ่งเรืองมากๆนะครับโอกาสดีพลิกชีวิตได้น่าประทับใจบางคนก็มีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนโอกาสของท่านดีมากๆนะครับบางทีมีเงินล้านด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเขาเรียกว่าขุมทรัพย์มหาศาลนะครับจะดลบันดาลให้ชีวิตของชาววันพฤหัสบดีเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แบบน่ามหัศจรรย์มากๆนะครับวันนี้ถึงเวลาที่ท่านจะได้รับโอกาสนั้นเพียงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตอีกหลายๆส่วนเป็นองค์ประกอบนะครับภาพดวงนะครับชาววันพฤหัสบดีคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้น่าประทับใจมากๆการที่ท่านจะได้รับโอกาสดีๆเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงโอกาสต่างๆจากวิกฤตจากความที่มันไม่เคยมีกลายเป็นคนที่มีระดับนะครับมีความมั่นคงนะครับทรัพย์สินเงินทองมากมายมีเงินล้านมีเงินหลายล้านขึ้นมาแบบที่มันน่ามหัศจรรย์มากด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้มีโอกาสนั้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น7ไม้เท้าเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการที่เราจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับท่านก็ถึงจุดนั้นแล้วนะครับแม้ว่าเราจะเจอคู่แข่งเจอปัญหาอะไรสารพัดอย่างนะครับแต่ช่วงนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับทะลุนะครับทะลุพุ่งเข้าไปสู่จุดสูงได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น8เหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นรายรับการเงินนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับยังมีโอกาสรายรับตลอด บางทีก็อาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์พิเศษสร้างอาชีพรายได้ตัวเองแบบไม่มั่นคงด้วยนะครับแบบมีความมั่นคงมากๆด้วยนะครับมีอาชีพเสริมอาชีพสำรองหรือว่ามีความรู้มีประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งท่านก็นำมาเป็นการที่จะสร้างอาชีพได้แม้จะเป็นช่วงวันหยุดแต่ว่ามีรายรับมีการเงินเข้ามาไม่ขาดในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางทิศทางของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับมั่นคงนะครับเป็นหลักเป็นแหล่งมีหลักฐานมีอะไรมั่นคงมีโอกาสดีๆมีเรื่องของการงานมีเรื่องของวิถีชีวิตมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆมีความมั่นคงขึ้นมาน่าอัศจรรย์นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีในช่วงวันนี้นะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่ามหัศจรรย์มากๆนะครับการงานการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆมากมายทีเดียวนะครับชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลง แบบน่าอัศจรรย์นะครับแล้วก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีนะครับได้รับโอกาสนั้นนะครับมีความสุขมีความมั่นคงมีความสมหวังตามคำพยากรณ์นะครับ